อ๋อเหรอ
เสร็จคอนเสิร์ตลูกไรอันแล้วนะคะ สนุกมากค่ะวันนี้ คนล้นหลามนะคะขณะนี้แม่ๆก็กำลัง เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะส่งลูกไรอันกลับเรียบร้อยค่ะเมื่อกี้นี้นะอุ้ยฝนตก เอาฝนตก ฝนตกไปเถิดฝนตก
แม่จ๋า
ฝนตก
ใช่
ฝนลง
ไปก่อนนะคะไปก่อนนะคะ
พ่อสวัสดีค่ะโอ้โหจู่ๆก็ตกลงมาเลยนะคะ
แม่
<laughs>
ไปแม่
ไปค่ะ
หมูอยู่ไหนหมูอ่ะหมูเธออยู่ไหน
หมูอยู่ในนี้แหละ ได้น้ำพริกมะขามมาด้วย โอ้โหเห็นน้ำพริกมะขามกับหมูแล้วรู้สึกว่าโอ้ยฝนแรง ตกแรงเลยแป๊บเดียวตกแรงเลยค่ะ
โอ้เรียนฉับ ใช่ใช่เลยเดี๋ยว จอดที่ไหนจำไม่ได้เลย จอดที่ไหนจำไม่ได้
ลงไปชั้นหนึ่งค่ะ
ฉันอะไรอ่ะ
จำได้จำได้ จำได้จำได้เดี๋ยว ตรงนี้เวทีใช่ไหมเราไปทางลิฟต์ตรงนี้ลงลิฟต์เลย อาจ้าจ้า
ไม่อยากเก็บตังค์ไว้เยอะ
จ้า
ขายมาอะไรแล้วฝากสตางค์นะคะ
โอเค บรรยากาศหลังคอนเสิร์ตจบจะประมาณนี้เลยค่ะ เก็บเก้าอี้ค่ะนี่เขาเก็บหรือเขาจะเรียง <laughs>
ไปใส่มาใส่ กะเอิ้นกะถามเว้าให้อ้ายฟัง
พอเสร็จงานคอนเสิร์ตลูกคนก็จะกลับกันหมดเลยจริงๆนะคะเนี่ย
ส่งไลน์หากัน คำคมอมยิ้มแคปชั่นหวานหวานเจ้าก็ส่งมา
อ้าวยังไม่กลับอีกเหรอคะ
สวัสดีกำลังจะกลับค่ะเดี๋ยวต้องไปรถก่อนสวัสดีค่ะแม่ แม่ดอยแล้วรถแม่ดอยจอดอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋อไปรถไฟ
อ๋อไปรถไฟ
พวกเอเขาพาจะพาไปรถไฟ
อ้าวรถไฟไม่ขึ้นหน้าเหรอ
นี่เดี๋ยวเขามาไปห้องน้ำ
อ๋อเขาไปห้องน้ำโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆนะคะขณะนี้เราอยู่กันที่ Imperial World สำโรงค่ะเมื่อกี้อยู่บริเวณหน้าห้างนะคะฝนตกค่ะ ฝนตกก็เลยเดินออกเข้ามาข้างในจนบริเวณหน้าเวทีนะคะ อ้าวคนหายหมดแล้ว <laughs> ใช่ค่ะคนหายเกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลยค่ะ จากเมื่อกี้นี้เราอยู่กันแบบแผ่นดินไม่มีจะอยู่นะคะ เก็บเก้าอี้แล้วค่ะ อ้าว <laughs> กำลังรอพี่ลินเอาตังเข้าธนาคาร <laughs> จัดบริเวณหน้าบิ๊กซีเลยนะคะบิ๊กซี ข้างในค่ะ ข้างในนะคะ ในเซ็นทรัลเวิลด์อีกทีไอ้เซ็นทรัลไม่ใช่ อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงโอ้ยพูดห้างชื่อเขาผิดนะคะ แม่ๆของเราก็เป็นช่วงล่ำลาอะไรกันน่ะช่วงนี้ยังไม่ดึกนะคะ เดี๋ยวหาบัตรจอดรถก่อนนะคะ เจอแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ชมบรรยากาศ เมื่อกี้ว่าจะ โอ้โห ทำไมถึงได้ดวงดีขนาดนี้ คือว่าเมื่อกี้ลูกไลอ้อนน่ะ พาแม่ๆเดินออกประตูนี้นะคะ เดินออกประตูนี้เมื่อกี้เลยค่ะ แล้วพอลูกไลอ้อนลับตาไปแป๊บเดียวค่ะ ฝนตกขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบเนาะ นี่คือความมหัศจรรย์นะคะ ไปยังไม่ถึง5นาทีเลย ฝนกระหน่ำเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นนะเมื่อกี้นี้ แม่ๆจะไม่ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับลูกไลอ้อนไม่ได้ล่ำไม่ได้ลาไม่ได้จับไม้จับมือ มีแม่ๆหลายๆท่านที่มาเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายบางคนมาหลายครั้งละ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปกับลูกไลอ้อนนะคะ วันนี้ได้ถ่ายรูป โอ้โห เป็นความมหัศจรรย์มากๆ ฝนตกแรงมาก ฝนตกแรงเลยดูสิ
อ๋อเราอยู่ในนี้ไม่เป็นไร
ไม่ ความมหัศจรรย์น่ะ ถ้ามันเป็นเมื่อกี้อะ
นี่ เขากำลังพูดความมหัศจรรย์
ถ้าเป็นเมื่อกี้แม่ๆไม่มีโอกาสเลยด้วยนะ
ตอนนี้น้องไปเรียบร้อยแล้วก็คือ
ตกแรงเลย แรงแบบยืนไม่ได้เลย
เขาน้องกลับ น้องแยกไปแล้วเห็นปะมหัศจรรย์ของไรอันไง
ไม่เกิน5นาทีเองค่ะ เมื่อกี้รีบวิ่งกันเข้ามาข้างใน
มหัศจรรย์ที่แม่บอก
กำลังวิ่งกันเข้ามาข้างในเลยนะคะ
แม่จ๋าห้องน้ำอยู่ไหน
งั้นเดี๋ยวเราไปห้องน้ำ <laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คาดว่ารถอาจจะติดด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตที่จะเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยว เดินทางกลับนะคะ ในระหว่างเดินทางกลับก็จะตัดคลิปให้ชมนะคะสำหรับคอนเสิร์ตวันนี้ <laughs> นี่วันนี้เป็นร้อยหินมาด้วยนะคะ เย็นมาก หินเย็นเย็นค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวตัดคลิปส่งให้นะคะ สวัสดีค่ะ